สวัสดีครับเด็กๆลูกๆทั้งหลาย วันนี้จะมาเสนอ ชุดหนังสือลูกปลาน้อยสีขาวตอน พ่อเก่งที่สุดเลย
ลงเสร็จแล้ว
นี่ครับเปิดมาก็จะเจอแบบนี้ ชวนคุยกันก่อนอ่านแนะนำการอ่านนะคุณพ่ออ่านกันได้เลยคุณพ่อคุณแม่นะครับ เปิดมาหน้าแรก ลูกปลาน้อยนะครับ ก็ได้ไปเจอกับ ใครเอ่ย พ่อปลาหมึกยักษ์กับปลาหมึกยักษ์นะ ปลาหมึกยักษ์อยู่กับพ่อ ปลาหมึกยักษ์บอกว่า พ่อของฉันมีแขนยาวที่สุดนี่ พ่อของฉันมีแขนยาวที่สุดเลยนะ ปลาหมึกยักษ์ ได้บอก กับเจ้าปลาน้อยสีขาว เจ้าปลาน้อยสีขาวก็บอกว่า โอ้โหแขนยาวมากๆเลยนะ ได้ชมพ่อปลาหมึกว่ามีแขนยาวนี่ ออคโตปัส หมึกยักษ์นะครับ ต่อไป ก็ได้ ว่ายน้ำไปเจอ พ่อเต่ากับลูกเต่า ลูกเต่าก็บอกว่า พ่อของฉันแข็งแรงมากนี่ ฉันสามารถยืนบนกระดองเต่าของพ่อฉันได้เลย นี่แล้วเจ้าปลาน้อยก็บอกว่า เท่สุดๆนี่มันชมว่าพ่อนายเท่สุดๆเลย แล้วก็ว่ายไปต่อ แล้วก็ได้เจอกับลูกปลาทอง กับพ่อปลาทองนะครับ พ่อปลาทองก็ได้สะสมเปลือกหอย ลูกปลาทองก็บอกว่า ไม่มีใครสะสมเปลือกหอยได้เยอะเท่าพ่อฉันแล้วนี่ไง นี่ พ่อปลาทองสะสมเปลือกหอยนะครับเด็กๆแล้วก็ลูกปลาน้อยสีขาวก็ชมว่าว้าวมันเยอะจริงๆ ฉันนับไม่หมดสักที นะ แล้วก็ต่อไปก็ไปเจอกับ พ่อม้าน้ำกับลูกม้าน้ำที่กำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ ลูกม้าน้ำบอกว่า พ่อฉันว่ายน้ำได้เร็วที่สุดเลยนะ ลูกม้าน้ำได้บอกกับเจ้าปลาน้อยสีขาว พ่อว่ายน้ำได้เร็วม้าน้ำตัวไหนๆในท้องสมุทรเลยนี่เร็วกว่าทุกตัวเลย เจ้าปลาน้อยสีขาวก็บอกว่าจริงเหรอนี่ แล้วก็ได้ว่ายน้ำไปต่อนะ แล้วก็ไปเจอกับ ลูกปูกับพ่อของปู นะพ่อของปูกำลัง พลิก ตีลังกา มันดูน่าตลกมากเลย ลูกปูก็บอกว่า พ่อฉันตลกมากนี่ พ่อทำให้ฉันหัวเราะได้ตลอดเวลา เห็นไหม หัวเราะตลกมากเลยดูสิกลับหัวกลับหางได้เลยลูกปลา พ่อปูก็ตลกมาก แล้วก็มาเจอกับ วาฬกับลูกวาฬ พ่อวาฬตัวใหญ่มากเลย ลูกวาฬได้บอกว่า พ่อฉันมีตัวที่ใหญ่ที่สุดในมหาสมุทร โอเชียนมหาสมุทรนะครับเด็กๆ ดูสิ ลูกปลาน้อยสีขาวตัวเล็กนิดเดียวเอง เมื่อเทียบกับ วาฬและก็พ่อวาฬ โอ้ มันใหญ่จริงๆนะเนี่ย แล้วลูกปลาน้อยสีขาว ก็ได้ ว่ายน้ำมาพบกับลูกปลาดาวกับปลาดาวนะ เฮ้ พ่อปลาดาวกำลังทำอะไรอยู่นะเด็กๆลูกปลาดาวก็บอกว่าพ่อของฉันฉลาดมากนี่ พ่อรู้ทุกเรื่องนะ แล้วก็เจ้าปลาน้อยสีขาวก็เลย ถามว่าทุกเรื่องเลยเหรอ นี่ดิ ฉลาดกำลังต่อก้อนหินเป็น ชั้นๆนะ เป็นวิศวกรหรือเปล่า สร้างบ้าน นี่ แล้วเจ้าปลาน้อยสีขาวนะครับ ก็ได้พาพ่อมานี่ พ่อมี ลายคล้ายๆเรนโบว์สายรุ้งเลยนี่ แล้วลูกปลาน้อยสีขาว ก็ได้บอกกับเพื่อนๆเขาว่า ส่วนพ่อฉันน่ะเก่งที่สุด ใช่ พ่อเก่งที่สุดเลย ลูกปลาน้อยสีขาวได้บอกกับเพื่อนๆทุกคน เห็นไหม เราเล่นด้วยกันและพ่อเล่านิทานให้ฟังทุกคืน วู้ฮู้ เพื่อนๆต่างอุทาน เป็นพ่อที่ ยอดจริงๆ แต่ละคนก็ชมพ่อนะครับ พ่อของเด็กๆทุกคนก็เหมือนกันนะครับ เป็นคนเก่งของลูกและลูกก็เป็นคนดีของพ่อแม่นะครับ ส่วนในหน้านี้นะครับ หลังจากฟังนิทานเสร็จ เขาก็ให้เด็กๆนะครับ วาดรูปเหล่าพ่อสัตว์แต่ละชนิดนะครับผม ว่าเก่งในด้านไหนบ้างนะครับ ส่วนหน้านี้ เด็กๆจำได้หรือไม่ครับ ว่า คุณพ่อคนไหนแข็งแรงที่สุด คนไหน ว่ายน้ำเร็วที่สุด ตัวไหน ใหญ่ที่สุด ตัวไหนฉลาดที่สุด แล้วก็มาระบายสีกันได้เลยครับ เป็นกิจกรรมระบายสีนะครับ หน้าต่อไป ก็จะเป็นรูปของ พ่อ ต่างๆ สัตว์ต่างๆนะครับที่เป็นพ่อ แล้วก็ให้เด็กๆ เขียน ว่าตัวเลข คือตัวเลขไหนนะครับที่ว่าหายไป จากใน 1 2 3 4 5 5 ตัวนี้นะครับ เด็กๆจำได้หรือไม่เอ่ย มาลองทายกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือด้านหลังหน้าปกนะครับ ก็จะบอกอีกว่า มีอีก 6 เล่มนะครับที่ให้สะสม แต่ว่าล่าสุดมี 10 เล่มนะครับ จากล่าสุดที่ว่า คุณพ่อไปดูมาสะสมให้ครบ 10 เล่มนะครับ ในชุดของลูกปลาน้อยสีขาว เล่มละ 115 บาทนะครับ ถ้าซื้อยกชุดก็ตก เล่มหนึ่งก็ไม่ถึง100นะครับ คุณพ่อ เด็กๆลองให้พ่อแม่ซื้อมา แล้วก็เล่านิทานให้เด็กๆฟังกันนะครับ บ๊ายบาย